เอาล่ะ พร้อมยัง และที่ทุกคนเห็นเป็น relax แบบราคา สามสิบห้า บาท และ relax แบบนอนสบาย แปดสิบ บาทในรายเดือน ท่านสามารถสมัครแบบไหนก็ได้ เมื่อท่านได้สมัครแล้วท่านจะมีคอมเมนต์ไม่เหมือนใครจะมีรูปเกาะเป็นของตัวเอง และพัฒนาไปเรื่อยๆโดยการสะสม และจนถึงรูปแบบที่สมบูรณ์แบบ และคุณยังได้ครอบครองเหล่าอิโมจิมากมาย และมาลงใต้คลิปได้ ได้รับชมคลิปก่อนใคร ไม่ต้องรอเป็นเดือนหรือรอให้จบเรื่อง และอย่าลืมกดมาสมัครเพื่อมาเป็นครอบครัวเดียวกันผม reraxzone ด้วยกันนะครับ วันที่ สิบแปด เรื่องราวตั้งแต่นี้เป็นต้นไป
เรื่องราวความเมตตาภาพที่ดีที่มิโซโอะมันเคยทำร่วมกับพวกเราฉันยังจำได้ดีเลยนะ อืม ใช่แล้วหมอนั่นมันดีกับพวกเรามากจริงๆจนกระทั่งไอ้เจ้าหมอนั่นทิ้งพวกเราไปจนได้ปล่อยให้พวกเราคิดถึงมันไปได้เลยนะ เหลือเชื่อจริงๆฉันนะ แต่สิ่งที่น่าเหลือเชื่อกว่านั้นก็คือ
มีมีอะไรเหรอเอ๊ะ
มิโซโอะไม่เคยเล่าเรื่องเกี่ยวกับนายเลยที่ได้ย้อนวัยกลายเป็นหนุ่มไปแล้วนะมันน่าอัศจรรย์เกินไปไหม
บอกไปพวกนายเองก็ไม่เชื่อฉันหรอกมั้งดูแล้วนะ
นี่นายช่วยดูดพลังชีวิตช่วยให้ฉันหน่อยได้ไหม ใช่ฉันอยากจะเป็นหนุ่มเหมือนกันนะมันเป็นความฝันของผู้ชายทุกคนเลยนะ
เดี๋ยวนะ คนเราน่ะยังไงก็ต้องเกิดแล้วก็แก่อยู่ดี ซึ่งฉันก็เคยเป็นแบบนายนะ เออ อีกอย่างจิตใจของนายน่ะ มีแต่เรื่องหนุ่มน้อมตลอดเวลา แล้วงี้นายจะเป็นหนุ่มได้ยังไงเล่า
โอ้ยหุบปากนะพอพอฉันจะดื่ม
เอ๊ะ
เซโซเบียร์คืออะไรนะเนอะ
เออ อันนี้น่ะเหรอ มันคือสิ่งเดียวที่สำหรับมีในวันนี้น่ะ
อืมฉันเห็นด้วยนะ
<laughs>
ดื่ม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 นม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 
ดื่มดื่มดื่ม เอ๋เฮ้ย ดื่มดื่มอย่างเดียวสิเว้ย พวกเราจะโสดกันตลอดจนตายกันเลย
อืม
จากคำถามของวันนี้ก็คือสำหรับหนึ่งวันของทุกคนมันไวหรือช้า เพราะอะไรกันนะ